เขมรยืนช็อกนาวิกวางลวดหนามเต็มถนนยาว 500 เมตรค่ะ แฉเบื้องหลังฮุนเซนส่งจีนเทาป่วนหยั่งเชิงไทยที่ชายแดนตราดค่ะเขมรยืนช็อกนาวิกดับซ่าวางลวดหนามเต็มถนนยาวลึก 500 เมตรค่ะ จากกรณีที่โฆษกกองทัพเรือค่ะได้ออกมาชี้แจงว่าผู้ที่รื้อแนวรั้วลวดหนามเป็นกลุ่มชาวจีนที่ทำธุรกิจอยู่ในพื้นที่ค่ะต้องการเข้าไปนำทรัพย์สินออกจากอาคารใกล้แนวรั้วซึ่งไม่พบเจตนาก่อกวนทางทหารหรือยั่วยุความมั่นคงแต่ถือว่าเป็นการกระทำโดยพลการกระทบมาตรการควบคุมพื้นที่ค่ะทหารจึงเข้าระงับเหตุผลักดันออกจากพื้นที่ทันทีและซ่อมแนวรั้วให้มั่นคงกว่าเดิมพร้อมเพิ่มมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำยืนยันว่าไทยยังยึดตามข้อตกลงร่วมกับกัมพูชาอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อรักษาความมั่นคงและความสัมพันธ์ชายแดนค่ะต่อมาวันนี้ค่ะทางเพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ค่ะระบุว่ากัมพูชากำลังหยั่งเชิงไทยพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือยืนยันเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาว่ากองทัพไทยยังคงควบคุมและวางกำลังในพื้นที่บ้านท่าเส้นจังหวัดตราดตามข้อตกลงร่วมระหว่างไทยกัมพูชาโดยไม่มีการถอนกำลังหรือเปลี่ยนแปลงสถานะพื้นที่แต่อย่างใดค่ะเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อวันที่ 14 มกราคมคือมีกลุ่มชาวจีนนะคะจำนวนไม่เปิดเผยแต่ภาพจากกล้องวงจรปิดและโดรนแสดงเห็นชัดเจนเข้ามาในพื้นที่บ้านท่าเส้นและพยายามรื้อลวดหนามแนวกั้นชายแดนที่ไทยติดตั้งไว้ค่ะกองกำลังไทยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่เข้าตักเตือนกลุ่มดังกล่าวทันทีและสั่งให้หยุดการกระทำหลังจากนั้นค่ะกองทัพไทยได้เข้าซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงแนวรั้วลวดหนามใหม่ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นโดยใช้รั้วลวดหนามแหลมนะแล้วก็เสาเหล็กเสริมความสูงเพื่อป้องกันการบุกรุกซ้ำค่ะข้อสงสัยสำคัญที่สังคมตั้งคำถามค่ะคือกลุ่มชายจีนเนี่ยเข้ามาเองหรือถูกเชิญโดยทางการกัมพูชาค่ะพลเรือตรีปารัตน์ค่ะไม่ได้ตอบคำถามนี้โดยตรงค่ะแต่ระบุว่าเราไม่ทราบเจตนาที่แท้จริงของกลุ่มบุคคลดังกล่าวแต่การกระทำใดๆที่กระทบต่อแนวชายแดนไทยจะถูกจัดการตามกฎหมายและข้อตกลงร่วมทันทีค่ะนักวิเคราะห์และแหล่งข่าวชายแดนหลายแหล่งค่ะทั้งไทยและกัมพูชามีมุมมองสองฝั่งที่ชัดเจนก็คือ1ค่ะฝั่งที่เชื่อว่าเป็นการเชิญโดยทางการกัมพูชากลุ่มชายจีนที่เข้ามามีลักษณะเป็นแรงงานก่อสร้างหรือทีมงานเทคนิคซึ่งมักถูกทางการกัมพูชาใช้ในโครงการพัฒนาชายแดนเช่นถนนระบบชลประทานหรือโครงสร้างพื้นฐานใกล้แนวกันค่ะแล้วก็การรื้อรั้วลวดหนามเกิดขึ้นในช่วงที่กัมพูชาประกาศเดินหน้าปักหมุดชายแดนฝ่ายเดียวค่ะโดยอ้างว่าไทยเลื่อนประชุม JBC ซ้ำซากมีรายงานจากแหล่งข่าวกัมพูชาว่ากลุ่มนี้ถูกส่งมาปรับปรุงพื้นที่ตามแผนของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเพื่อยืนยันสิทธิ์ในพื้นที่ที่อ้างว่าเป็นของตนค่ะการที่กลุ่มนี้เข้ามาโดยไม่มีอาวุธแต่มีเครื่องมือก่อสร้างและรถยนต์ทะเบียนกัมพูชาสนับสนุนสมมติฐานว่าเป็นการส่งคนบุกก่อนค่ะเพื่อสร้างข้อเท็จจริงบนพื้นที่แล้วให้ทางการกัมพูชาตามมาเจรจาหรืออ้างสิทธิ์ในภายหลัง 2 ค่ะฝั่งที่เชื่อว่าเข้ามาเองค่ะอาจเป็นกลุ่มแรงงานจีนที่ทำงานในโครงการของกัมพูชาใกล้ชายแดนเช่นโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือโรงไฟฟ้า และเข้ามาในพื้นที่โดยไม่ได้ตั้งใจหรือเข้าใจผิดเรื่องเขตแดนค่ะการรื้อรั้วลวดหนามอาจเป็นการกระทำส่วนตัวหรือเข้าใจผิดไม่ได้รับคำสั่งจากทางการกัมพูชาโดยตรงแต่กรณีนี้ถูกมองว่าน้อยกว่าค่ะเพราะว่าการเข้ามาในพื้นที่พิพาทโดยไม่มีเจ้าหน้าที่กัมพูชาติดตามหรือประสานงานล่วงหน้าถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงและไม่น่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะซึ่งการตอบโต้ของไทยในปัจจุบันค่ะซึ่งกองทัพไทยเพิ่มการลาดตระเวนและติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมตามแนวบ้านท่าเส้นและพื้นที่ใกล้เคียงกระทรวงการต่างประเทศไทยเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการกระทำฝ่ายเดียวทุกประเภทและกลับมานั่งโต๊ะ JBC โดยเร็วพลเรือตรีปารัตน์ย้ำว่าไทยยึดมั่นข้อตกลงร่วมและไม่ยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะพื้นที่โดยฝ่ายเดียวค่ะซึ่งสถานการณ์ชายแดนยังคงเปราะบางการที่กลุ่มชายชาวจีนเนี่ยเข้ามารื้อลวดหนามอาจเป็นการทดสอบหรือการสร้างข้อเท็จจริงเพื่อกดดันไทยให้ยอมรับแนวปักหมุดฝ่ายเดียวของกัมพูชาหากไทยไม่ตอบโต้อย่างเด็ดขาดอาจนำไปสู่การบุกรุกเพิ่มเติมในอนาคตค่ะขณะที่ Facebook วาสนานานุ่วมค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าเผยพื้นที่ร้านค้าคนจีนที่คาสิโนธมอดาฝั่งตรงข้ามท่าเส้นชำรากจังหวัดตราดที่ชาวจีนนำธงจีนมาปักหน้าร้านนั้นอยู่นอกเส้นปฏิบัติการตามแผนที่1:50,000 ของไทยเพราะลึกเข้าไปกว่า500 เมตรค่ะทหารเรือนาวิกโยธินวางลวดหนามกั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยเท่านั้นเป็นพื้นที่ที่จะเอาไว้เจรจาต่อรองในอนาคตยืนยันว่าส่วนนี้ไม่กระทบเขตอธิปไตยไทยเพราะกำหนดไว้ buffer นะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะขณะที่ทางเพจมังกรซ่อนตัวระบุว่าผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนได้ลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนบริเวณภูมิศาสตร์ตำบลธรรมดานะคะอำเภอเวียเวงจังหวัดโพธิสัตว์ค่ะการลงพื้นที่ครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อรวบรวมข้อมูลและข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านโดยหวังให้การสังเกตการณ์ดังกล่าวเป็นหลักฐานประกอบการดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายของกัมพูชาในอนาคตค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ